ปาปื้หักลีโอ้โหสูตรนี่นะ่นสูตรดังยุ่งองนี่แล้วด้่นี่นะบอด้ดังคือคือเก่าน่ะปื้ดังอยู่ปากมันเลยไอ้คนเห็ดเ,เพราะว่าเตาเฮาเห็ดอันหูเพยวบค่อยถือคนใดเห็ดบบเหาเห็ดสัน้นโพดังอยู่ปากตัวนี้เลย คากะลพี่น้องเอ้ยมันนี่คากะทักระเที่ยวผู้สาวมาเก็บพอมาหลดขากเอาเทเอาว่าสองสาวมาซอยมันนี่ัสดีพี่น้องทักลายสบัดี f ทีนะฮากถูก่านเด้อสบัดีบสุษทุกคนจ้าพี่น้องมันนี่เฮาก็มีเวียกอีเฮ็ดคือเก่าคือเดิมอยู่ทงไฮทงนาพี่น้องเลยมีเวียกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือเวียกงานบอแล้วจากเธอพี่น้อง วันนี้เชา้าชุดนสิไปถือลุงตุงตังกระสอบยังสิไปขอดฐานพี่นนองเตรียมตัวไปขอดฐานไปเบิ่งว่าฐานไอ้เขาขอดมันสิได้ซําได้แต่้องดาวก็มาแล้วโหแกไปเบิ่ง้องดาวก็สิออกมาเก็บสอยกับน้องไข่มุกจ้าเป็นย่งกอมันค่าย,ยังก่อนในไก่นี่หึค่าย,ยังหูกหึ มันตื่นมันยานปีสามไปไปเบิ่งน้องดาวน้องดาวกำลังมามาเพื่อเป็นมาเบิ่งไอ้เพควอดถหาห่านล้วไมันจะด,ด,ด้กเท่าไรโตงวดก่อนให้เผนสองซอกเมื่อนี้ผนสิมาเก็บซอยพอี่น้องกกงอกกยังอยู่บ้านผัดนีอันนี้จักไม่พี่ชียงอะบ้างเราไปหาเก็บเอา น้ำขั้นให้ขั้นหน้ากบบรียงปื้เอยเอาฮะเหตดนาเตานะอือจ้างสู้กับโบฮู้เกิดบบเคยทำนางหมกว่างงนางหมวกว่ะควดคือเป็นฐานออกมานางหมกหลุดงงนางหมกบบเคยเห็นพ่อบโพาเหตุเฉื่อย่ะ ขอกล้วยมาเห็ดเตาจะคือเจ้เคยจะไปหัมาขายเลยบุคเมื่อนี้น้องดาวสิมาเก็บใส่กระสอบสอยพี่รองเื่มเขาแล้วก็อืเอ้าอืมห้าแล้วย่าจูดแล้วมองนั่นนั่นแดกมองนี่โลดมัเนี้ดังยันนี่เลยเห็ดทันสมัยใหม่ มันซองซองสามมือผู้อาชีพเราบอกเอ้าบานนี้เฮ็ดคือโตเตาตัวก่อนนะเออจนเหนื่อยเบิดถ่านเบิดพื้นบักี้ลายเนี่มันนั่นเตามันเก่าและการขี้ดินมันลงไปอาดหทฮูมแฟลมันดีคงแต่เฮงเลยเนาะป้าเฮ้ยตัวนี้คือใหม่คักงามแท้อันนี่นะงามกว่าบางอย่างนี่อีกบัดำใช้่านแทมคุณแม่ค่ะ ขายฐานแท็บไหมคะไปได้ไหมพี่น้องพี่น้องไปเก็บได้ไหมเจ๊ชินางเบิ่งเดิมวันนี้มีคนเก็บเลยน้องดาวค่ะวันนี้จะขายถ่านจ้าใจอินบ็อกค่ะซื้อถ่านแท็บไหมคะพี่น้องให้น้องดาวอันแต่ว่าเอาแต่ถ่านในบล็อกขายขายขายน้องดาวแท็ถ่านเอนื่อยจีขายนอกได้ป่าเนี่ คายน่องสิแทมฐานดอกพี่น่องู้ใดสี่มาเอาก็มาเอาทอนเอาหมกกระเดียวอะสิมาเก็บไปไดไหมไปใช่ทุงมือไว้มนเป็สิเป็นมือกล้องให้ดอกไปสั่นมึงด้กระสอบพอนะเพื่อ โอ้หน่าเจ็บแค้วมันรู้เป็นอะไรเจ็บฟันสอบนะเพงนอ่อไปเพียงบออกมาอันนั้นแหละสอบละวหกเจ็ดสิบบาทนะยาวๆนะันจังได้สอบของเบาเตียบันหน้าได้ตัวนี้นะซื้อน้ำลาว่างหันนะเด็อยี่พ่อเราเอาตัวนี้ให้มันจังไว้ ใส่กระสอบเหียมันจังแล้วไว้คนเก็บผีขานเนี่ยฮะน่ะหยัดเขายัดเขาโลดเอาบริเตุคายเดอกไปเอาไม้ในใช้มาลงเยกบัดนี้นะบอกมันกับบริยาเคยตัดกับข้าวเดียวหนึงไปหาเอาอีกไปหาย่นาโขกเนาะเจ้าบอกพอยังมีอยู่ตัวเออตัวมันทมบอกทมขี้ดินขี้ยาบนละวบิด ชุดพร้อมงามอลีพี่น้องงามกลัวบางอย่างนี่ไม่ค้มได้อันนี้นะไม่ค้มไม่อ่าจิกไม่ติ้วเนาะมันเป็นใครคือไม่ติ้วเนาะไม่ค้มนะไม่ค้มแดดปืนนี่นางงามเด้ไม่ค้มก็ไม่อันนี้เด้ไม่กกกระดิ้นนะกกกระเดาโกกกระนินนั่นเด้เฮ้ยมันได้ขังกันไม่ค้มก็โกกกระเดาโกกกระนินนะ จ็กสิก้าสัมได้ไแหละพี่น้องเอ้ยเห็ดใบเบิ้ลไม่ยังกัดตัวรุ่นก้อนนะไม่อันน oh oh uh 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 ั้นบอยอยากบอลบอยบอกล้าตัวร uh> 네ุ่นก็ให้ยเด้ไม่อันนี้ไม่ตุ้มกาเฟื้อเด้ไม่ตุ้มกาอันนี้ตัวอยู่ในกลางหานายหายนายฮะอันเด้เอาออกตั้สิแปดนะเฮ้ยงามอยู่บ่บันนี้นะเอาเอาต้นไม้ออกนะยังก้มมือเดือบันนี้นะก้มมือเดือยบอไปหั่นนอกอยากมาเบิ่งเขาน้าโคกเด้ ียหญ้าทวดดินกับบแล้วจักเถื่อล้อยมืออยู่นี่แหละลงมือเศร้า,านี่ลกหญ้าก็ได้ซองซ้ำหอบได้อันหอบไปหงวัวซ้ำเถื่อกระยาบะนี่เป็นเห็ดกินเดชิตใต้บุอเศร้าในเระเศร้าโผๆย่ามาแรงกับบริเฮ็ดนี่สิมาควาดทานบะนี่ขำขำอีกจหน่อยเพล่ะควดทานแล้วคันบ่ขำ ตัวไหนบางแล้วก็ไปเบียกแล้วเลยเราขอดหายเยอะๆได้ดิเขาเป็นคนเก็บไปพี่น้องลงมือเก็บซอยกันก็หมูมีหยอดน้ำหมูเผ็ดปืนหมูเผ็ดไหมยุงผ่านไม่ได้ตุ่งไม่ยาวหรือค่ะ ก็เลยข้าวโพดที่น uh ี huh. uh ่เ huh. ป uh ็น huh. ย uh ่างอันเียวกันนะที่นี้าวโพดเต็มุกเคยเห็นไ่คุ้นจีอ๋อจอนางงี้อันนีระต่ดีทุางององคนในรอครัวทั้มดเลนเดอร์ทนใช้มาเลยค่ะดังกะดักน้ำระต่ายอดระต น่งาองุนั่งค้างในมุกเอาน้องมุกมาฝึกงานก่อนอาน้องมุกมาฝึกงานก่อนนะเอาแต่งเลยอืมกระดาสอบหนึ่งหินองก่องปลากระดาสอบนอันทูบเอาเอาไม้เคาะ

นบอเข้าแล้วเาก็้ามาอีเารบน่ขาอยก็คาาเบิดด้อิงมตัวจเยนแ่หงามคต้นนอ้าพนเด้ต้่เอต้นพไเอาหม

เราเป็นตะงเราเป็นเช้าผุดผันเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะผิดไปตามมาดูกันเก้าห้าร้อยปแก่นะไปเมื่อกี้น้อยที่ได้ยากเลยให้หนุ่มมาลงเลยผมไ

อะไรทำได้เราก็ทำทำไปทำไปด้วยบนไปด้วยบะมี่ย่างทีบะมี่ประจมไปบะมีะน่นทำไปด้วยบนไปด้วยโจมไปด้วยพ,นะพ,พน่น้องจะน้ำประโจพอนประโจบ้างนั่งจะนั่ไปใจพี่น้องมือนี้บะมีส่สมเด้อขับปี๊ดมือนีอ้ผ่านผ่านพี่น้องผ่านผ่านมือโอเคเด้อพี่น้องถ่ายบานตอนตอนาเก็บแล้วเนาะ นี่นะ้มปานีอยู่วนะอ,ะอ,อ,อแ่ดกี้บาทแม่ไม่มเลยเนะาะเลยีบาทมา่าบาทนี่อวนโตบะผมี่ทงมือทงมือขาด เจ็บแล้ว 得。 อีกมันงี้ยเอาหนึ่งอันนี้กะบาท่เฮยะ,นนะ,นนะ,นนะไมันบาทที่ไม่ใช่เนี่ยท้องมือก็ทอ้องมือแดงมันเป็นไหมเ่ากตต่อ,อ,นนอของทางนี้มัน เออตอบมตอบขาอมเบิ กอนเือนั่งเอกออกออกกอดปตนั่งเอกออกหมกเอ้ยตอนนี้ก็ขาปึมุกผู้จาผู้เมาเก็บฐานไม่ได้ก็ไม่รอดดอก่เจ้าทำไมอยู่พี่

เนะนะขามาเก็บบักตีดาสอยค่ะกับรญญิย่าปันบักตีดาเขาโหลดไม่ต้องเอาเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินค่ะเก็บทานกับสิหายกินข้าวแรงน้ำดอกแล่อะไพี่น้องใกล้สิแลแล้วเดอ้อได้ซิบสอบเซย สองสี่หกแปดสิบเก่งมากพี่น้องเก่งมากนี่แต่โตอีลุย,ย,ยนี่แต่โตใหญ่ๆงามๆอวบๆโทรศัพท์กับพ่อผา,อาโทรศัพท์น้องดาวกับพ่อมเผาเดี๋ยวก็จะไปสุมถานเบิ่งสภาพคนลงเตาซิบอันนี้นตาล้องของเราพี่น้องปฟาที่เธอ เงาะป่าพี่น้องเลยทุกคนหน้าตาแบบว่างามมากขาวเพิ่นเวิ้นใจไม่ค่อยสขา,า,าดขาดยืซิบเหรอโอ้ยหิวน้ำหิวในเด้ไืิอได้อยู่ซิบสอบใหญ่โอเคแล้วพี่น้องจา้ามอนี่ สำหรับคลิปนี้ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามมันก็น่าตั้งใจพี่น้องจบคลิไปไว้เพียงซำนี้ก่อนติดตามชมตอนต่อไปบ๊ bye bye, ายบายสา๊ายบายจ้าหน่ายังเข้าคือเก่าอยู่หนาเนาะน้า,ขาวขามือแหลกกระซังมัน